สวัสดีค่ะทุกคนได้ใจเจ้กลับมาแล้วนะคะ คุณอยู่กับดิฉันโจซี่โจซี่สตาร์และสำหรับวันนี้นะคะก็จะมีการกินกินกินแล้วก็กินค่ะ พร้อมหรือยังคะไปค่ะ วันนี้จะพาไปเดินเล่นเยาวราชกันค่ะทุกคน วันนี้นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินกันมานะคะ สะดวกมากๆค่ะ เดินไปนิดนึงนะคะ ไปถนนเยาวราชกันค่ะ ช่วงเทศกาลกินเจเนี่ยเยาวราชมันเลิศสุดจะบอกว่าตอนนี้หิวมากๆเลยนะคะ สั่งมาสิบจานก็คงจะทานหมดทั้งสิบจานเลยอะค่ะจุกเริ่มกันเลยค่ะที่ร้านแรกนะคะ นี่เป็นขนมจุ๋ยกล้วยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีหมี่ด้วยนะคะ ต่อกันด้วยหอยจอเจนะคะ อันนี้ขอบอกว่าอร่อยมากตอนที่มาร้อนๆนะ เราก็อยากซื้อกลับบ้านมากเลยแต่เพื่อนอะเบรกเอาไว้ บอกว่าซื้อกลับบ้านก็ไม่อร่อยหรอกแกแบบนี้ ไปต่อกันด้วยขนมหัวไชเท้าทอดค่ะ อร่อยมากๆค่ะทุกคนอร่อยอีกแล้วจ้า จบไปหนึ่งนะคะ ต่อไปเราก็ไปเดินดู จบร้านแรกแล้วเราก็มาเดินดูกันนะคะ ของกินเยอะมากเลยค่ะ ของหวานของคาวคือเต็มไปหมด คือละลานตาไปหมด สมศักดิ์ศรีเทศกาลกินเจของเยาวราชทุกปีนะคะ แน่นๆจุกๆแบบนี้ เอาละค่ะต่อไปนะ กุยช่ายก็มี ลูกชิ้นก็มี อันนี้ปลาท่องโกะทอดนะคะ น่าทานมากๆ เจอแล้วร้านนี้ หมี่ซั่วนะคะ เป็นหมี่ซั่วใช้เส้นแบบยากิโซบะนะคะ แล้วก็จะเป็นผัดผักกระเฉด จบร้านนี้แล้วก็ไปต่อร้านโน้นกันค่ะ อย่าหยุดค่ะ กินเข้าไปจนกว่าตัวจะแตกค่ะคุณผู้ชม เต้าหู้ทอดของโปรดดิฉันค่ะทุกคน อ่า แล้วก็มีอันนี้เป็นแคบหมูเจนะ สำหรับสายกินเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าของกินเยอะมาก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 กอไก่หลานตัวเลยอ่ะ โอ้ย ขอบอก ของกินเยอะมากจริงๆ อันนี้เป็นร้านกี่เผาค่ะ งงมากว่าลูกสาวจะซื้อกี่เผามาเดินเยาวราช ต้องจริงจังแค่ไหน นี่เลยค่ะ เย็นตาโฟเจ ต้มยำเจนะคะสำหรับใครที่ต้องการทานอะไรร้อนๆนะคะ และนี่ค่ะคือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับเทศกาลกินเจนะคะ ก็คือโปรตีนเกษตรผัดฉู่ฉี่ค่ะ ไปกันค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะพาไปขโมยสูตรคุณแม่ค้ากันนะคะ และนี่ก็คือผัดหมี่ฮ่องกงค่ะ แต่ว่าใช้เส้นยากิโซบะนะคะ เมื่อกี้กินไปแล้วนะคะ แต่ว่าอยากจัดซ้ำค่ะ ซื้อกลับบ้านค่ะ เพราะมันอร่อยมากนะคะ ขอซ้ำหน่อยจุกๆนะคะ อาหารสไตล์จีนๆมันก็ต้องกินเยาวราชปะแก มันได้ feel original อะแก จัดไปเลยค่ะ จุกๆค่ะ อิ่มมากจุกมากไว้เจอกันใหม่ค่ะ bye